มาครับทุกคนมาทำชาไทยเครมบรูเล่กินกันครับ สูตรนี้หวานมันหอมชาไทยกำลังดีเลย เริ่มแรกเราจะทำน้ำชานมกันก่อน ระหว่างรอนมเดือด วันนี้เราใช้เหยือกชงชาแบบนี้กับชาไทยตรามือ เราใช้ทั้งสูตรต้นตำรับและก็สูตร Extra Gold เพื่อความเข้มข้นและหอมชาไทยเน้นๆกับเมนูนี้ใส่อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็เทนมร้อนๆลงไปแช่ไว้ประมาณ ห้า นาที พอครบเวลากดเพื่อกรองใบชาออก เราจะเอาแต่น้ำชาไทยเข้มข้นหอมๆเลยครับนมชาไทยเข้มข้นแบบนี้เนี่ยเอาไปทำสังขยาก็ได้นะครับต่อมาตีไข่แดงกับน้ำตาลให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วยนมชาไทยร้อนๆตีผสมให้เข้ากันสุดท้ายเนี่ยใส่ครีมลงไปผสม แล้วก็กรองอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อเอาเศษไข่ออกเทใส่ในถ้วยถ้วยละ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม วางในถาดรองน้ำด้านล่าง เราจะเอาเข้าอบประมาณ หนึ่งร้อยสิบ องศา ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที พอครบเวลาเอามาแช่เย็นไว้สัก สอง ชั่วโมง ระหว่างนี้มาทำคาราเมลกันต้มน้ำตาลใส่น้ำเข้าไปนิดหนึ่งต้มให้ได้ประมาณสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา เราก็จะได้น้ำตาลคาราเมลราดหน้าขนมแล้วครับ ตอนจะกินเนี่ยเคาะให้หน้าคาราเมลเขาแตกหน่อย เครมบรูเล่เนื้อเนียนๆหอมชาไทย เจอกับคาราเมลกรอบๆหวานกำลังดี กินเพลินสุดๆเลยล่ะครับ